สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เจอคุณชายสแตนนะครับ แล้วก็มาเจอกับน้องแล้วก็ลูกค้าผมที่มีเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่ประเทศเยอรมนีครับ เราเดินเรื่องประมาณ เก้า เดือนกว่าจะไปได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกับน้องครับ เป็นตัวแทนคุณแม่ครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อมอสครับ
คุณหมอครับคุณพี่ครับ
ปรารถนาค่ะ
นะครับ ก็เราจะให้น้องเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวต้องขออนุญาตกินและขออนุญาตแทนแม่ผมด้วยนะควรจะพูดแทนแม่ ก็คืออ่าเรื่องเนี้ยที่จริงอ่ะที่ทำก็คือตอนที่พ่อเสียก็คือสองพันสิบเก้าเดี๋ยวผมจะเล่าย้อนตั้งแต่แรกเลย ที่ยังไม่เจอคุณชัย ก็คือตอนมาสองพันสิบเก้าที่พ่อเสียก็คืออ่าเขาก็มาจัดอะไรพิธีตามปกติทีนี้อ่าเรื่องเงินเกษียณอะไรแม่ก็ได้หมดทุกอย่างแล้ว แต่ทีนี้ก็คือเราต้องไปจ้างทนายซึ่งจะอ่าเดินเรื่องมรดก แต่ทีนี้ตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้อะไรต่างๆ ซึ่งยังไม่ได้เจอคุณชัยด้วยตอนประมาณสองพันสิบเก้าอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไปเจอทนายคนไทยก่อน ซึ่งทนายคนไทยคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาสามารถเดินเรื่องต่างประเทศได้ ระหว่างประเทศได้ประมาณนั้น
ไม่ต้องบอก
อ่าครับ
เขาบอกว่าสามารถเดินที่ต่างประเทศได้ใช่ไหมครับผม
ครับผม
จ่ายไปเท่าไหร่
อ่าห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ใช่
ไม่แพงนะห้าหมื่นไม่แพงครับยังไงต่อ
ใช่ เขาบอกว่าไอ้ห้าหมื่นเนี้ยคือส่วนต่างอะไรของเขาอ่ะผมก็ประมาณนั้น
อ่า
พอเดินเรื่องไปปุ๊บผ่านประมาณสักปีอะไรประมาณนั้นอ่ะเขาก็บอกว่าฝั่งนู้นอ่ะ จะให้แม่สามถึงสี่ล้านใช่ไหมให้แม่ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องมรดก
คือปิดปากนะพูดภาษาชาวบ้านปิดปากฉันให้คือสามถึงสี่ล้านไม่ต้องยุ่งมรดกแล้ว
แต่แม่ก็บอกว่ายังไม่อยากขนาดนั้นเพราะว่าไม่แน่ใจเผื่อจะเซ็นอะไรแล้วเราจะผิดพลาดเพราะว่าเอกสารอะไรเรายังไม่ได้เห็นอะไรเลยสักประมาณถึงสองพันยี่สิบเอ็ดอะไรประมาณนั้นน่ะ
อ่า
ทนายคนนี้ก็ไม่อัปเดตอะไรเลย ขนาดเงินในบัญชีที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะเขายังเขายังไม่สามารถที่จะเบิกมาให้แม่ได้เลย
อืม
แม่
ตามกฎหมายของประเทศไทยแล้วครับต้องขึ้นศาลเป็นผู้รับมรดกของประเทศไทยถึงจะเอาเงินธนาคารออกได้และเอกสารพวกนี้ไม่ใช่ว่าจะถือเอกสารออกทนายทำมันควบคู่กับต่างประเทศด้วยก็คือเราต้องส่งให้ทางทีมงานทนายของเราที่อยู่ต่างประเทศกรณีนี้ของคุณอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ
ใช่
เชิญต่อครับ
ทีนี้แม่ก็เอะใจว่าผ่านมาสามปีแล้วอ่ะแต่ไม่มีอะไรละอัปเดตคืนแล้วมีแค่นั้น ก็เลย refund เงินคืน ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เงินณทุกวันนี้ยังไม่ได้เงิน
อืม
refund คืนเลย แม่ก็บอกอ่ะมันก็ช่างอ่ะ ทีนี้แม่ก็อยากจะเดินเรื่อง เองโดยที่ว่าทำวีซ่าเดินเรื่องไป ที่เยอรมัน
ครับ
เยอรมันคืน ทีนี้ก็เดินทำวีซ่าสักระยะหนึ่งมันก็อ่าได้ไป ก็ พอไปปุ๊บอันดับแรกแม่อยากเข้าบ้าน
เข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้
เพราะว่ามีคนเช่าคนเช่าบอกว่า นิชนิช นิชก็แปลว่าไม่ไม่
อืม
อืมผมก็งงเหมือนกัน ทั้งที่เป็นบ้านของแม่นะแต่ไม่สามารถเข้าได้แต่กุญแจอ่ะแม่เผลอให้ลูกเขาตอนที่พ่อเสีย
อืม อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจ
เพราะว่าแม่ไว้ใจเขาตอนนั้นไม่มีที่พึ่งแล้วไงแม่ก็เลยให้ทุกอย่างเขาไป
อ่า
ทั้งบัตร เอ ที เอ็ม อะไรด้วย
ทำบัตรเองด้วยให้กุญแจไปด้วยอะไรต่างๆด้วยหมดเลย โพสต์ตังด้วย
อ่า
ให้เขาหมดเลยเธอก็ไว้ใจคือคุณพี่ไว้ใจลูกสาวหรือลูกชายลูกชายมาก
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาดีกับเราไหมคะอ๋อมันก็จะเป็นอืม
อ่าครับ เชื่อใจว่างั้นเชื่อใจเขาอ่ะครับต่อครับ
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละครับ ทีนี้ก็พอไปถึงบ้านนะทางคนเช่าเขาไม่ให้เข้าใช่ไหม พอไม่ให้เข้าแม่ก็ อ่า อยู่ที่นั่นน่ะสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ทีนี้ลูกสาวเขาลูกเอ้ยลูกชายดีกว่าลูกชายเขาติดต่อมาบอกว่าไปเจอกันไหม
อ่า
เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังเรื่องอ่ามรดกว่าเป็นยังไงแล้วบ้าง อ่าแม่ก็ไปปุ๊บเขาก็
อืม
ตอนแรก เราอ่ะอยากไป เขาเรียกว่าอำเภอน่าจะอำเภอเพราะว่าอยากไปรู้ว่า
อืม
เราจะติดต่อเรื่องศาลยังไงบ้าง
อืม
เราอยากรู้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
เราอ่ะกลัวเขาแบบว่าเล่นเหลี่ยม
อืมเข้าใจ
ประมาณนั้นเราก็อยากไปรู้ ทีนี้เขาทางศาลที่เยอรมันเอ้ยทางอำเภอที่เยอรมันเขาบอกว่า
อืม
อ่าเราติดต่อคนนี้ดูนะอะไรแบบเนี้ยอ่า ทีนี้พอ อ่าอีกวันหนึ่ง ถึงเวลาที่เราต้องไปเซ็น อ่าเรื่องมรดกที่ศาล
อืม
ซึ่ง เอกสารตัวนั้นน่ะเขาเคยส่งให้ผมทางอีเมลตอนอยู่ประเทศไทยอ่ะว่าหนึ่งในหนึ่งส่วนสี่อะไรสองส่วนสี่อะไร
อืม หนึ่งก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งส่วนสี่ก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
คือตีเป็นอันเนี้ยแม่ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคารธนาคารเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ส่วนนั้นอ่ะ
คือมันจะมีหนึ่งส่วนแปดหนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนอะไรแล้วแต่ของที่นู่นเขาจะหนึ่งหนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนแปดอะไรต่างๆนะทุกอย่างหมดเลยนะครับผมเนาะเราใช้หมดแต่ตีแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะตีไป
เขาก็บอกว่าโอเคแม่ก็ได้ประมาณนึงแต่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบว่าบอกเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ อ่ะแม่ผมก็ไม่อะไร พอไปถึงศาลไวบลิงเกนแล้ว อ่ะ ยืน เอ้ย นั่งคุยกันอยู่สี่คน มีลูกชายเขา มีศาลของลูกชาย มีผมและมีแม่ อ่า แม่ก็บอกว่าช่วยตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้หน่อย ไอ้หนึ่งส่วนสี่ สองส่วนสี่อะไรเนี้ย ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าไอ้หนึ่งส่วนสี่อะไรแม่ไม่เข้าใจ เขาทางศาลเขาก็บอกว่า ก็แม่เนี่ยได้เยอะแล้ววารุม
อ่า
แปลว่าทำไมอ่ะ
อ่า
เอาแม่ผมก็บอก ก็น่าจะแบบ อ่า เท่าเท่ากับเราหรอมั้ง อ่า ประมาณนั้นอ่ะ แม่ผมก็เลยเซ็นไป ส่วนผม ผม ผมอะเรียนเยอรมัน แต่ว่าผมไม่รู้เรื่องภาษาราชการขนาดนั้น ซึ่งมันเป็นค่อนข้างยาก
แล้วข้อสงสัยของพี่นะก็คือว่าที่ไปทางทางศาลหรือทางอำเภอ
ตอนแรกไปอำเภอ แล้วก็ไปศาล
แล้วจากนั้นที่ไปเซ็นเซ็น
ไปศาลครับ
ข้อข้อสงสัยของผมนะ เอฟ ซี ดูนะครับข้อสงสัยว่าหนึ่งทางกฎหมายแล้วต้องมีคนที่แปลภาษาอยู่ตรงทาง นั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะอะไรไม่มีสิทธิ์ที่จะให้น้องแปลภาษาให้แม่ฟัง ตอนนั้นมีน้องมีไปประกาศนียบัตรว่าเปลี่ยนไหม ให้เขาดูไหม
ไม่มีพี่ โอ้ ตอนนั้นผมอยู่ประมาณป สาม เอ้ย ปสี่ ปห้ามั้ง ใช่ แล้วก็กลับมาเมืองไทย
คือคืออาร์ หนึ่งอาร์ หนึ่ง ใช่ไหม เอ หนึ่ง ใช่ไหม
ประมาณนั้น
เอ หนึ่ง ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นศาลแล้วก็แปลแปลออกมาให้แม่ นะครับ
คือเขาไม่มีเขาไม่ให้เข้าด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอ
จริงเขาจริงๆไม่มันลูกให้เข้าได้แต่ปัญหาคนมันต้องมีคนแปลอยู่ในกลาง
ใช่
เอฟ ซี ตามมาเลยมันต้องมีคนแปลอยู่ในกลางไม่สามารถที่ให้
ซึ่งศาลเขาจัดหามาเองนะคะ
ใช่ที่ศาลเนี่ยเขาจัดมาหาเองไม่ใช่ว่าให้น้องเข้าไปเซ็นอันนี้ผิดผิดพลาดแล้วอันดับแรกข้อแรก
เขาเรียกว่าต้องมีการสาบานตนเป็นล่าม
อ่า นะฮะผิดพลาดแล้วข้อนี้ ผมไม่เข้าใจว่าศาลเขาไปเรียนอะไรมานะแล้วทำไมต้องให้น้องไปอ่านให้แม่ฟังแล้วไปเซ็นชื่อเหมือนเขาเข้าร่วมกันหรือเปล่า เยอรมันนะผมเข้าว่า
อาร์ ไอนี่มันไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยต้องได้บี สอง บี สอง อย่างน้อยบี
ใช
สองต้องอย่างน้อย
่
บี สอง เพราะฉะนั้นจุดนี้เราเป็นข้อสงสัยว่าไม่ได้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่ออ่ะเชิญครับผม
ทีนี้ก็พอแม่ อ่านั่นแหละครับ ไปโนทาก็คือศาลนี่แหละครับ พอเซ็นทุกอย่างเสร็จตรงนั้น ผมเอะใจไงว่าถ้าเซ็นไปแล้วอะเขาก็ต้องขอบัญชีเราใช่ไหมในการแบบโอน แต่นี่เขาไม่ได้ขออะไรเลย เซ็นปั๊บเขาก็บอกทุกอย่างเสร็จแล้ว แค่นั้น แค่นั้นจริงๆ พอมาเสร็จแล้วเราก็อ่า กลับประเทศเลย พอกลับประเทศปั๊บเราก็ติดต่อกับลูกเขาลูกชายเขาตลอดแหละ พอเดือนแรกเดือนสองเนี่ยเขาอ่าตอบเรา เราถามว่าเป็นไงบ้างเรื่องทนายเรื่องอะไรเขาบอกว่ากำลังดำเนินงานแค่นั้น แต่ไม่ได้บอกนะว่า อันนี้เสร็จแล้วอันนั้นเสร็จแล้วเขาแค่บอกว่ากำลังเดินดำเนินงาน ทุกครั้งที่เราถามเขาก็ตอบอย่างนั้น เดือนนี้พอเข้าเดือนสี่แล้วแม่ก็เลยเอะใจว่า ทำไมหาย ผมโทรไปก็ปิด
ไม่ไม่ติดต่อเลยไม่ติดต่อเลยคือหาย หายเลย เปลี่ยนเบอร์เลยโอเคครับ
เงียบหาย ซึ่งลูกสาวเขาก็มีลูกสาวเขาอีกคนหนึ่งลูกสาวผมก็ติดต่อไป
อืม
เขาก็อ่าทวิตมาบอกว่า ถามลูกชายเอ้ยลูกชายแล้วดู เพราะว่าฉันไม่ได้จัดการไง
อืม
ลูกชายเขาเป็นคนจัดการ เขาเป็นพี่คนโตเนาะ
ครับ
ใช่ หายเลยครับ หาย
อ่ะ ก็เรื่องราวประมาณเท่านี้จากนั้นคุณพี่ก็ติดต่อผมมาให้คุณชัยชื่อแซนเดินเรื่องวันนี้นะเรามีเอกสารนะที่เราจะให้อ่านให้ฟังจากทางทนายนะครับผม ให้ฟังอีกครั้งว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวเชิญภรรยาผมอ่านครับ
อันนี้เป็นจากศาลแขวงไวบริงเกนนะคะ เป็นจดหมายที่อธิบายบอกว่าสิ่งที่ส่งมาด้วยเนี่ยมีจดหมายถึงจดหมายจากศาลถึงบุตรของผู้ทำพินัยกรรม
อ่ะก็คือคุณ
มิสเตอร์ อ่ามิสจุดๆนะคะไม่บอกชื่อนะคะศาลภาคทัณฑ์ตั้งข้อสังเกตตอบจดหมายของคุณลงวันที่
จุดๆๆนะ
ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด
อันนี้เข้าใจเนาะ
ก็คือปีนี้ค่ะ
เข้าใจนะไม่เข้าใจทักท้วงนะครับผม
ค่ะก็คือปีนี้ว่าศาลได้ตัดสินคำขอรับหนังสือมรดกลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า สองห้าหกห้า ก็สองปีมาแล้ว
สองปีมาแล้วนะ
ปีมาแล้ว นะคะโดยออกหนังสือรับรองมรดกร่วมและส่งสำเนาถึงนาย จุดๆเราขอให้คุณส่งรายงานถึงวันที่นี้เท่านี้เท่านี้นะคะ
อืมอืม อืม
ต่อมา เรียนคุณ อ่าคุณจุดๆนะคะ อันนี้เป็นฉบับที่สอง สิ่งที่ส่งมาด้วยนะคะจะพบว่าจดหมายจากทนายความของเราคือแวนสเตต
อืม
นะคะลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ก็คือปีนี้
ที่ผ่านมา
พร้อมเอกสารแนบ ศาลภาคทัณฑ์ได้คัดลอกข้อมูลจากพอร์ทัลลงทะเบียนตามที่ เจ้าของเรื่องก็คือคุณปรารถนา
อือฮึ
นะคะภรรยาของผู้ทำพินัยกรรมอาศัยอยู่ที่เมืองวินเนเดน
อือฮึ อือฮึ
ตั้งแต่กรกฎาคม สองพันสิบสาม
อือฮึ
ถึง ยี่สิบถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบ
อือฮึ
ที่อยู่ตามที่นี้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 นะคะสิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่สุดของคู่สมรสกับสิทธิในการ สิทธิที่เคยอยู่ประเทศเยอรมันตามคำให้การของอีกฝ่ายและไฟที่มีอยู่ ของศาลแขวงไวบิงเกนนะคะศาลภาคทัณฑ์จึงมีความตั้งใจที่จะเพิกถอนใบรับรองมรดกร่วมที่ออกเมื่อวันที่
อือฮึ อืม เดี๋ยวขอ stop ก่อน
สาม
คืออย่างนี้ เราเดินเรื่องมาประมาณเก้าเดือนแล้วเนี่ย นะครับ ทางศาลน่ะ เราฟ้องศาล ว่าคุณไม่สามารถทำนี้ได้เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าให้น้องอ่านเองนะทางทนายของเราบอกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาให้อ่านเองแล้วสองไม่มีล่ามมาแปลแล้วคุณเหมือนมีการบีบบังคับให้คุณพี่เซ็น เพราะฉะนั้นการที่คุณพี่ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้เพราะว่า พี่ต้องได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกของเขาสองคนได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ไปนะครับผม เราทางเราก็ต้องฟ้องศาลว่าอันนี้ไม่ยุติธรรม สิ่งที่คุณทำไปนั้น ถึงเขาจะเป็นคนไทย แต่มันอยู่ข้างใน แล้วเขามีการบีบบังคับให้เซ็นโดยที่ไม่อธิบายฟังเราเป็นข้อแรกคือข้อนี้ ข้อสองนะครับผม ก็คือสามีได้ทำพินัยกรรมให้หมดแล้ว นะครับสามีทำพินัยกรรมก็ต้องตามพินัยกรรมแต่ไม่ใช่มาเซ็นว่าให้คุณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลูกเขาได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้อ่ะต่อ
ก็ตามนั้นนะคะ
อ่ะ
เมื่อกี้จดหมายก็ลงใจความหมดแล้วก็คือว่าคุณมีความตั้งใจที่จะเพิกถอนใบรับรองมรดกร่วมที่ออกเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองศูนย์สองสอง
อ่ะก็คือ
ค่ะ
เพิกถอนไปแล้วเท่ากับเรามีฉบับใหม่แล้ว
ค่ะ
เลิกยกเลิก อันนี้เข้าใจไหม
ที่ก็ไอไอใบที่เราเซ็นไปอะก็เท่าว่าเรายกเลิก
ยกเลิกยกเลิกไปแล้ว
ก็แล้วก็ทำมาใหม่
ถูกต้องครับ
ค่ะท้ายที่สุดโดยใช้คำตัดสินพร้อมเหตุผลนี่เป็นข้อมูลของคุณและโอกาสในการแสดงความคิดเห็นจนถึงวันที่สิบ มิถุนายนสองศูนย์สองสี่
หมายความว่าลูกของเขาสองคนต้องยินยอม ในจุดนี้
อือฮึ
วันที่สิบเดือนหกเดือนหน้า
สิบเดือนหน้า อ่าฮะ
ต้องยินยอมถ้าเขาไม่ยินยอม ก็ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาบีบบังคับแล้วทางศาลก็ผิด
นี่ที่ถ้า
เดี๋ยว
ถ้าที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่หมายถึงว่าศาลตัดสินแล้วใช่ไหมที่ให้
ตัดสินแล้วครับผมคือว่าตอนนี้เขาตัดสินใหม่ออกใหม่แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แล้วตัดสินว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ นะครับผม เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แล้วเราสู้มาเก้าเดือนนะ เก้าเดือนใช่ไหม
ใช่นานมากกับคุณชัยเก้าเดือนแล้วก็ นู้นเลยตั้งแต่สองพันสิบเก้าอีกอีกอีกชุดหนึ่ง ประมาณห้าหกปีอ่ะโคตร หมดเยอะเหนื่อย
เหนื่อย
แต่แม่ชอบบอกว่า ถ้าเขา ทำเป็นเนียน ที่แม่ได้แค่เฉพาะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
ค่ะ
ก็จบแล้วนะ
อ่าฮะ
อ่า
อ่ะ อ่ะ
อือฮึ
แม่แม่ก็บอกว่าก็จบเลยนะ
อ่า
อือฮึ
ถ้าว่าเราก็ไม่รู้ไง
อ่า
ใช่
แต่พอมา มัน โอ้ขอโทษที แต่พอมาเขาอยากได้เยอะไง
อ่าความโลภ
อ๋อ
ความโลภที่แบบว่าไม่อยากให้
ความโลภ
อืมจะไม่ให้เลย
แม่ได้เลยใช่ไหม
อ่า
ก็เลยไม่ติดต่อไม่อะไรเลย
อ่าอันนี้ก็ไปกันใหญ่
เนี่ย
เข้าใจ
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณที่ได้ รอถึงวันที่สิบเดือนหกเดือนหน้าเขาต้องเขาสามารถอุทธรณ์ได้ไหมอุทธรณ์ได้แต่ทนายก็บอกว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะ เพราะข้างล่างสุดทนายเขาเขียนว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลง เพราะไอ้ใบพวกนี้ผมก็ให้คุณอ่านแล้ว ถูกต้องไหมเอกสารนี้ที่ของทางทนายว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าดูดูแล้ว เขาต้องโดนถ้าขึ้นศาลอีกต่อปุ๊บเนี่ย เขาบอกเป็นไปไม่ได้ขึ้นศาลไอ้คนที่แพ้คือเขาเพราะเราฟ้องที่ศาล ขั้นได้ป่ะ
คือเขามีสิทธิ์ที่จะคัดค้านถึงสิบยูนี่ใช่ไหมถึงสิบยูนี่เท่านั้น
คัดค้านได้อยู่แล้ว ใช่มีคัดค้านได้ ใช่
สิบเดือนหน้า
แต่ดูแล้วทนายอ่านข้างล่างอีก
ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้ว
มีมีทนายบอกเห็นว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะที่จะคัดค้าน เพราะคัดค้านก็ไม่มีความหมายอะไร
ไม่มีนะ
นะคัดค้านอะไรก็มันไม่ไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นที่ผมส่งไปให้คุณอ่านทั้งสองคน
เพราะว่าสิ่งที่คัดค้านมาเราทำมาเก้าเดือนเนาะแล้วเราผ่านมา
โดนเยอะ
เราผ่าน
ทำเอกสารอะไรนะมีคนรู้จักคุณไหม
เราผ่านมาช่วงนั้นแล้วอ่ะเท่ากับว่าเขาไม่สามารถเอาคำคัดค้านเอามากลับมาเดิมได้ใช่ไหมพี่ไม่สามารถเอาคำเดิมมา
ไม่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 ได้แล้ว
ไม่ได้
จำได้ไหมที่เขาบอกว่าคุณพี่มีเพื่อนเซ็นรับรองว่ามีอยู่ที่นั่นจริงไหมทางศาลช่วยเขาด้วยนะ แล้วคุณพี่ก็มีคนอธิบายก่อนเพื่อนที่ยังไงรู้ไปหมดผลสุดท้ายก็ไม่ช่วยอะไรทุกคน อ่าลองลอง อ่าจำจำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้พี่ก็คือ อ่าไม่ไม่ใช่เพื่อนหรอกแต่เป็นเหมือนว่าชาวบ้านที่รู้จักแม่ตอนที่เขายังไม่มีใครไงเขาก็ อ่าขอความช่วยแม่เอ้ยขอให้แม่
คือทางศาลก็บอกว่ามีคนรู้จักที่นั่นนะยืนยันตัวตน
ใช่ แม่ก็เลยเนี่ยอยากให้เขาอะช่วยรับรองหน่อยว่าเขาอะเคยไปอยู่นั้นจริงๆ เขาบอกว่า เขาบอกมาคำเดียวเลย ก็ไม่ใช่เรื่องของฉันนี่ <laughs> ขนาดคุยกับคุณชัยด้วยนะ
ยังอดด้วย
ใช่เขาอวดขนาดนั้นเลย ก็จริงอ่ะมันก็ เรื่องของเขาเขาก็พูดถูกนะแต่ว่าความมีน้ำใจไม่มีเลย
คือมันอยากช่วยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆหรือเปล่าอย่างนั้นนะคือคุณคุณอีโก้สูงเกินไป
อืม
แต่ความผมด่าเลยอ่ะผมไม่สนใจละผมด่าเลยนะผมไม่สนใจมึงเป็นใครหาเหวจากไหนผมไม่สนใจ คือเมื่อรู้จักน่าจะช่วยวันยืนยันตัวตนนิดนึงว่าเฮ้ยน่าจะช่วยกันแต่ผลสุดท้ายไม่ช่วยเลย ไม่สนใจ จำไว้เลยเพื่อนดีก็มีเพื่อนเลวมันก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลย เป็นไงบ้างวันนี้เรามาพูดคุยวันนี้เป็นไงโอเคไหม
ก็ โคตรโล่งเลยครับ โคตรโล่งที่แบบว่าผ่านมาได้เนี่ย อ่า ส่วนแม่ก็ได้นอนหลับสบายแล้วแหละ แต่เราก็ต้องรอดูต่อไปแต่ขนาดแค่เนี้ยผมก็แม่ผมก็ดีใจสุดๆแล้วครับผ่านมาเนาะตั้งแต่สองพันสิบเก้าจนถึงสองพัน อ่ายี่สิบสี่โอ้โห หมดเยอะอะไรทุกอย่างทำทุกอย่างเลยที่ทำได้
นาน นานมาก
แต่ว่าก็ต้องขอบคุณคุณชัยและก็ทนายทีมงานด้วยครับ
ใจมากแล้วก็
เพราะว่าเรื่องเนี้ยเพราะว่าเห็นเรื่องเนี้ยเขาบอกว่ามัน
อ่า ยินดีค่ะ
มันยากมากเพราะว่าไม่มีคนช่วยไม่มีคนที่ยืนยันว่าแม่ไปอยู่ที่นั่นไม่มีเพื่อนเลย คือเขาเอา เขาผมก็ไม่รู้นะว่าเขาไปคุยกับเพื่อนของแม่ที่เยอรมันว่ายังไงบ้าง ว่าอย่างนู้นอาจจะบอกอาจจะนะผมคิดนะอาจจะบอกว่าแม่อยากได้เงินขนาดนั้นอะไรขนาดนั้นไหม
อืม
ที่จริงแม่ไม่อยากได้อะไรแต่อยากให้จบ
ความสบายใจของคนไทย
ใช่ อยากให้มันจบ เพราะว่าถ้าเรื่องไม่จบอ่ะก็อยู่คาราคาซังอย่างเงี้ย
ความสบายใจของคนไทยก็แบบไม่ได้จบไปได้เงินก็จบแล้วบางทีไทยโดนเอาเปรียบ
ใช่ ก็ก็เพราะอย่างเงี้ยที่แม่เซ็นไปเพราะว่าให้มันจบแต่เขา แต่เขาไม่จบไง
จะฝากเตือน
ใช่
เอฟ ซี บ้างไหมว่าการเซ็นเอกสารต้องระวังหน่อยฝากฝากหน่อยครับ เอฟ ซี เป็นไงบ้างที่เราเซ็นไปอ่ะผิดพลาดไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมคุยให้แม่แล้วกันผมว่าแม่คุยไม่ค่อยเป็น ก็จะฝากว่าเวลาเซ็นอะไรต่างๆให้ คือให้ ใคร ที่แบบว่ารับรองว่าเขาสามารถแปลได้อะคนที่ไว้ใจแล้วคนที่ ไม่ต้องคนที่ไว้ใจก็ได้แต่คนที่มีความสามารถต้องแปลให้ได้อะเพราะว่าถ้าแปลไม่ได้ก็จะเป็นเหมือนผม เพราะว่าส่วนมากอะ เขา ต่างชาติเห็นเราอะ โง่อยู่แล้ว ซึ่งก็จริง
ไม่จริงค่ะ เราอย่าไปคิดอย่างนั้นดิ เราไม่รู้ภาษาไม่ได้แปลว่าเราโง่นี่
เขาก็คิดว่าอย่างนั้น
ใช่ไหมคะเออ
แล้วก็เรื่องที่สองเขาก็คิดว่าเราต้องการแค่เงิน คนไทยไม่ได้ต้องการแค่เงินนะครับ คนไทย
ความยุติธรรม
คือรัก มันก็ต้องรักอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าเงินอะ อย่างว่าเนอะเงินไม่เข้าใครออกใคร
มันก็เรื่องจริง
ตอน ตอนที่ พ่อยังไม่เสียเขาก็ดีกับแม่ แม่ก็ดีทุกอย่าง
ใช่
ก็มีการแม่บอกว่าก็มีการอะไรนะซักผ้าให้บ้างถูอะไรให้เขาบ้างอะไรแบบเนี้ยตอนที่
มันก็เป็นแบบนี้ทุกเคสนะเนาะ
ใช่
ไม่มีเงินมาก็ยังดีกันอยู่
พอมาพ่อเสียก็
พอมีผลประโยชน์ปั๊บเปลี่ยนค่ะ
กลับตาลปัตรหมดเลยครับ
ใช่
โอเคตอนนี้ก็ราบรื่นดีนะครับทางทีมงานคุณชัยแสดงก็อธิบายให้ฟังแล้วก็ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ฟังด้วยว่าข้อควรระวังเป็นไงบ้างครับวันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ ขอบคุณอย่างมากแล้วก็ขอบคุณเนาะนะครับที่มาหาผมวันนี้อธิบายให้ฟังเข้าใจนะครับผมแล้วก็ทางเราก็เดินเรื่องให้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 ดีที่สุดนะครับผมขอบคุณทีมงานคุณชัยแซนขอบคุณทุกท่านที่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ที่เข้ามาดูแล้วก็ ทุกทุกท่านทีมงานของเราทนายความที่ประเทศเยอรมนีด้วยครับผมขอบคุณมากครับโอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม